สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวรถเบนซ์คันนี้เราจะมาดัดแปลงตัวจุดบุหรี่ให้เป็นที่ชาร์จ USB กันนะครับ หลังจากที่เราทำการ modify อยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงได้มั้ง ค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็แปลงออกมาจนกระทั่งใช้ปลั๊กเดิมของรถนะ อ่า อันนี้เราจะได้ไม่ต้องแปลงสายไฟที่ตัวรถนะครับ แล้วก็แปลงออกมาเรียบร้อย เพื่อที่จะให้จุดชาร์จมันอยู่เข้าที่ของมัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน อ่า ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่ต้องการก็คือคอนเซปต์คือต้องการจุดชาร์จแทนที่จุดบุหรี่นะ แต่ว่าไม่ต้องการให้เสียรถ เพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างให้มันดูเป็นเดิมๆให้มากที่สุด ยกเว้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ใช้สอยนะครับ แต่ยังต้องการให้มันดูเข้าชุดกับของเดิมได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในรถตอนประกอบเข้าไปนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เอาตัวถาดรองเขี่ยบุหรี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ที่เรา modify ปลั๊กเป็นตัวนี้ เพราะว่าอันนี้คือปลั๊กเดิมของรถเขานะครับ เขาก็จะเป็นปลั๊กสามขั้วมาแบบนี้ ตอนนี้ก็จะใส่พอดีต่อกันที่เดิมได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วก็เราจะได้มาเทสกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ก่อนอื่นเราก็จะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็จะมีเลขบอกโวลต์ขึ้นมานะ แล้วก็ตัวข้างในนี้ครับ เวลาเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟส่อง โอ้ สว่าง อันนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะ อ่า โอเค มีไฟส่องข้างในแล้วนะครับ เผื่อเราไม่ได้ใช้จุดบุหรี่แล้ว แต่เราจะใช้ตรงนี้เป็นที่เก็บของเนาะ มันก็จะสว่าง อ่า ตัวนี้ของเดิมเขาทำมามีตัวล็อกนะครับ สำหรับปลดตัวถาดออกมาได้ อันนี้ก็คือเวลาไปเทขี้บุหรี่เนาะ จริงๆก็คือถ้าเราไม่ใส่เนี่ย ก็เป็นช่องใส่ของทั้งอันครับ เปิดไฟหรี่ก็สว่างหมดนี่เลย ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใช้นะ ใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ แต่ว่าของเดิมเนี่ย เอาเก็บไว้ที่เดิมมันก็ดีครับ ดูดีเหมาะกับตัวรถงั้นเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปอ่ะตอนนี้ก็อยู่เกียร์ว่างนะ ก็ชุดตัวคอนโซลเขาก็ดีไซน์มาเป็นลักษณะแบบนี้ก็สวยงามนะครับ อ่า ก็ชาร์จได้เรียบร้อย โดยที่ไม่ดูเกะกะลูกตานะ ดูเป็นของของตัวรถเองนะครับ อ่ากลมกลืน ผมว่ามันออกมา เนี่ยเป็นแนวที่ผมชอบ คือถ้างานดัดแปลง DIY แต่ว่าเราทำให้ดูเหมือนกับเป็นของของรถมาจากโรงงานเองเนี่ย มันจะถูกใจนะ แล้วมันก็จะไม่เบื่อง่ายนะครับ ก็อยู่กับรถไปได้ยาวๆ รถสไตล์นี้มันต้องไม่มีอะไร ระโยงระยางรกรถไปหมดอะนะ มันต้องสไตล์แบบนี้ อันนี้ถ้าเราใช้ ตัวสายชาร์จแบบหัวหันด้านข้างนะครับ ก็สามารถเสียบทิ้งไว้แล้วปิดฝา ลงมาได้นะ เพราะว่าเขาจะแอบอยู่ข้างในมีช่องว่างประมาณหนึ่งเซน นะครับ ก็เป็นหัวเสียบสายที่หันข้างมาด้านเนี้ย ก็จะปิดฝาได้นะครับ อ่า โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสายเพื่อจะปิดฝาครอบลงมานิดหนึ่งครับ อ่า เวลาที่ไม่ได้ใช้เราก็ ปิดไว้นะครับ ก็ เหมือนเดิมๆทุกอย่างนะ โอเคครับ ดูดีละ นะ คันนี้ก็เป็นเบนซ์อีกหนึ่งคันที่แปลงจุดชาร์จเข้าไปแทนที่จุดบุหรี่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า
แล้วก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีพิกัดนะครับ ก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ JCM Product and Service นะครับ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ